สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าแฟนๆต่างก็แห่เป็นห่วงหลังจากที่นางเอกสาว แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ หวานใจของหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ได้โพสต์สตอรี่แจ้งว่าป่วยแพ็คคู่กับลูกสาวน้องปีใหม่ พร้อมเช็คอินที่โรงพยาบาลพบแพทย์ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงไปตามๆกันสำหรับนักแสดงสาวแอฟทักษอรและลูกสาวน้องปีใหม่ป่วยจนต้อง admit รักษาตัวในโรงพยาบาลกันทั้งคู่ เพราะมีแฟนหนุ่มนนกุลชานนท์มาให้กำลังใจดูแลอย่างใกล้ชิดนั้น ล่าสุดแอฟทักษอรที่อาการดีขึ้น ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็ได้กลับมารับหน้าที่พิธีกรในรายการ แชร์ข่าวสาวสตรอง พร้อมได้อัปเดตถึงอาการป่วยของตัวเองว่า เกิดจากไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีเป็นกับน้องปีใหม่ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นไร แต่ปีใหม่เป็นหนัก วันที่พาเข้าไปหาหมอเขาเดินไม่ไหว เขาบอกว่าไม่มีแรง2 วันต่อมาคือเราเข้าใจเลย เพราะมันร้าวร่างไปหมด ตอนนี้ต้องระวังเพราะป่วยกันเยอะมาก คุณหมอบอกว่าวันนี้แอฟแสดงอาการก่อนหน้านี้2 วัน เราสามารถแพร่เชื้อได้อันนี้เป็นบทเรียน ไม่ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เลยทำให้อาการเยอะ แอฟทักษอรยังเผยอีกว่าในช่วงที่ป่วยนั้นได้หวานใจ นนกุลดูแลดีมากรวมไปถึงพี่น้องของนนกุล ที่ก็ส่งอาหารมาเยี่ยมถึงบ้านเลย พร้อมทั้งขอบคุณครอบครัวของนนกุล ที่ผลัดกันมาดูแลทั้งแอฟและน้องปีใหม่เป็นอย่างดี งานนี้แฟนคลับต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักทั้งบ้านแอฟทักษอรโชคดีมากๆ เรียกได้ว่าดูแลกันและกัน เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันไปแล้ว เป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ